รู้ไหมครับว่าการที่เราอยู่ใกล้ใคร เราจะเหมือนคนคนนั้น ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ชอบนินทา วันหนึ่งเราก็จะเป็นคนที่ชอบนินทา ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ชอบกินเหล้า กินเบียร์ สูบบุหรี่ วันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนเขา วันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าผู้ที่พี่น้องควรอยู่ใกล้ชิด และสนิทสนมมากที่สุดคือพระเยซูคริสต์ ใช้เวลาในการภาวนาพระคำ ใช้เวลาในการอธิษฐานร้องเพลงนมัสการพระเจ้า และชีวิตของพี่น้องจะเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้น เราไม่สามารถเหมือนพระเยซูได้เมื่อเราอยู่ห่างจากพระเจ้า แต่การที่เราจะมีชีวิตเหมือนพระองค์ก็คือการที่เราอยู่ใกล้พระองค์ อย่างที่ผมบอกพี่น้องนะครับว่าเราอยู่ใกล้ใคร อิทธิพลของคนคนนั้นจะแทรกแซงเข้ามาในชีวิตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้เราอยู่ใกล้ใคร เราใช้เวลากับอะไร ผู้ที่เราควรให้เวลา ผู้ที่เราควรใช้เวลาด้วยนั่นก็คือพระเจ้า บางทีเราใช้เวลากับมนุษย์มากเกินไป มนุษย์ก็อาจจะทำให้เราผิดหวังเสียใจ คำพูดของเขาอาจจะแทงใจเราได้ แต่ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องใช้เวลากับพระเจ้า พระองค์จะไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังเสียใจเลย เพราะพระองค์เต็มไปด้วยความรักพระเมตตา พระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่เสมอ วันนี้ขอให้พี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังวิดีโอนี้ ให้พี่น้องได้รับการเตือนสติหนุนใจ ว่าผู้ที่พี่น้องควรอยู่ใกล้ที่สุดคือพระเยซูคริสต์ใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าให้มากขึ้นนะครับ และชีวิตของพี่น้องจะเติบโตขึ้น ผมชอบพระคัมภีร์ข้อนี้ครับ โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปด บอกว่าอย่าให้หนังสือพระราชบัญญัตินี้ห่างไปจากปากของเจ้าจงตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืน พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเจ้าทำแบบนี้เจ้าจะไปดีมาดีและทุกสิ่งที่เจ้าทำจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น พระคัมภีร์เป็นความจริง ถ้าพี่น้องเชื่อฟังแน่นอนว่ามันก็จะเป็นไปตามที่พระคัมภีร์พูดไว้ เพราะพระสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นจริง ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ